เดือด ชาดาให้ตำรวจจัดการหลานเต็มที่ลั่นสมควรแล้วคนนี้แสบเกเรชี้เคยตักเตือนแล้ว เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน นายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์เนื่องจากขณะนี้ร่วมพิธีฮัจญ์อยู่ที่ประเทศซาอุดีอาระเบีย โดยยอมรับนายนรเศรษฐ์ไทยเศรษฐ์ที่ถูกจับภายในห้องพักโรงแรมดังย่านห้วยขวาง พร้อมยึดของกลางยาเสพติดอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนเป็นหลานของตนจริงๆนายชาดากล่าวว่าคนนี้มันแสบไปทั่วหมดก็สมควรแล้วแม้จะเป็นหลานของรัฐมนตรีตนก็ต้องขอบอกว่าเอาให้เต็มที่เลย ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการได้เต็มที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตนอยู่แล้ว ที่ผ่านมาตนก็เคยตักเตือนว่ากล่าวไปตั้งนานแล้ว และไม่ได้เคยเข้าบ้านของตนด้วยเพราะที่ผ่านมาเขาก็เป็นคนเกเรและมีข่าวเรื่องนี้อยู่แล้วซึ่งตนก็เคยตักเตือนไปแล้วด้วย